Smile, sweet, sister, sadistic, surprise,
MEGA PPM เอาล่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Mega PM นะครับ วันนี้ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมว่าฉากหลังเนี่ยเป็น Minecraft แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาเล่น Minecraft นะครับ วันนี้มาเล่น Roblox นะครับ เล่น Roblox กับเพื่อนนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะเล่าก่อนเลยนะครับ ว่าคลิปนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร ตอนนั้นนะครับผมกับเพื่อนนะครับวิ่ง4คูณ100ไปเรียนพิเศษนะครับผม ตอนนั้นคุณครูยังมาไม่ถึงนะครับผมเจและเปรมกับผมนะครับ ก็เลยจะหาอะไรทำฆ่าเวลานะครับ ระหว่างรอครูนะครับ นั่นก็คือการเล่นเกมนะครับผม แต่ตอนนั้นเนี่ยเปรมเบื่อ Skibidi Toilet ใน Roblox แล้วนะครับ และเจเจก็แนะนำเกมหนึ่งขึ้นมา นั่นก็คือเกมนี้ เฮ้ย ไม่ใช่เกมนี้เว้ย นี่ไม่ใช่เกม นี่เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครอยากเล่นลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม โอเค เราไปเล่นกันเลย let's go นี่เลยนะครับผมเราเข้ากันมาแล้วนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับที่ผมจะเล่นผมจะเล่นโหมด easy นะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเล่นนะครับผม บางทีตอนท้ายคลิปอาจจะมีเล่นโหมด hard ก็ได้นะ โอเคไปกันเลย let's go นี่นะครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมกฎของเกมนี้นะครับ คุณก็ต้องรับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็คุณก็ต้องเช็คกล้องด้วยนะครับ ไม่ให้ผีนะครับเข้าใกล้ห้องของคุณนะครับ ถ้าผีนะครับเข้ามาในห้อง 6 นะครับผมให้รีบปิดไฟแล้วก็เข้าตู้ด่วนเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นวิธีการเล่นง่าย ๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเช็คกล้องด้วยล่ะ เพราะว่ามันจะทำให้เรามีค่าความเครียดนะครับ แล้วถ้าค่าความเครียดเต็ม 100%นะครับคุณก็จะตาย อย่างแรกที่ผมทำเลยนะครับ เดี๋ยวผมมารับโทรศัพท์ก่อนเลยนะ และตอนนั้นนะครับผมก็กำลังดูกล้องอยู่นะครับ ผมก็ออกมานะได้เสียงมันเคาะประตูเปิดประตูออกมานะครับ ผมก็โดนมันฆ่าตายนะครับ ผมทำให้ต้องไปเริ่มเล่นใหม่เลยนะครับ นี่เลยนะครับผมแล้วก็มาเล่นรอบ2กันแล้วนะครับ รอบ2ผมก็มาทำแบบเดิมนะครับ รับโทรศัพท์ แล้วก็มาเปิดดูกล้องนะครับผมว่าเจ้าผีนั่นน่ะอยู่ที่ไหนแล้ว นี่เลยนะครับผมก็มาเจอมันแล้วนะครับผม ถ้าสมมุติว่ากล้องดับขาดหายไปเนี่ยแปลว่าผีมันเปลี่ยนที่นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็มารับโทรศัพท์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็มาเช็คกล้องนะครับผมว่าผีอยู่ที่ไหนแล้ว หลังจากนั้นนะครับผมก็มารับสายโทรศัพท์นะครับ หลังจากนั้นนะครับสถานการณ์ในตอนนี้นะครับ ผีอยู่หน้าห้อง6แล้วนะครับทำให้ต้องเดินไปปิดไฟนะครับ แล้วก็เข้ามาแอบในตู้นะครับ พอเข้ามาแอบในตู้แล้วนะครับ ห้ามขยับนะครับ ถ้าคุณขยับคุณจะโดนมันไล่ฆ่านะครับ หลังจากนั้นนะครับพอพวกผมได้ยินเสียงปิดประตูแล้วครับ ผมก็เดินออกไปนะครับ เพื่อที่จะไปเปิดไฟนะครับ นี่เลยเป็นไปเปิดไฟให้แล้ว ผมก็มาดูกล้องนะครับ ว่าผีนะครับอยู่ตรงจุดไหนแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเปรมก็ดูกล้องวงจรปิดเปรมมาบอกกับผมนะครับว่า ตอนนี้ผีมันอยู่หน้าห้อง6แล้วนะครับทำให้ผมต้องวิ่งไปปิดไฟแล้วก็ปิดประตูนะครับอ้อผมลืมบอกไปนะครับ ว่าเจนะครับตายแล้วนะครับ ตายเพราะว่ามีความเครียดมากนะครับ หลอดความเครียดนะครับ เต็มร้อยทำให้เจตายนะครับ พอผมได้ยินเสียงปิดประตูแล้วครับ เปรมก็รีบไปเปิดไฟ แล้วผมก็มาดูกล้องวงจรปิดนะครับ แล้วก็ไปรับสายโทรศัพท์นะครับ ตอนนี้นะครับผมเราเจอผีอยู่ที่ห้อง4นะครับ หลังจากนั้นผีก็เปลี่ยนที่มาอยู่ที่ห้อง5นะครับ หลังจากนั้นนะครับผีก็เปลี่ยนที่มาอยู่ที่ห้อง3นะครับ หลังจากนั้นผมลองไปดูที่ห้อง6นะครับ ผีก็เปลี่ยนที่มาอยู่ที่ห้อง6นะครับทำให้ผมต้องรีบวิ่งไปปิดไฟนะครับ แล้วก็ให้เปรมนะครับเข้าไปในตู้เสื้อผ้านะครับ นี่เลยปิดไป นี่คือสัญญาณเตือนนะครับว่าผีมาแล้ว หลังจากนั้นนะครับพอผีไปแล้วนะครับ พวกเราก็ออกมานะครับ แล้วผมก็ได้รับหน้าที่เป็นคนตรวจเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับผมผีหายไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราชนะแล้วนะครับผมเสียดายจังเลยนะครับผมเจเจไม่ชนะนะครับ โอเค